ตู้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เราก็สิมาปล้นเนาะครับ มื้อนี้ <coughs> เบิ่งเกมใหม่เนาะครับผม จักแม่นเกมอีหยังเนาะ เฮาก็สิมาปล้นกันมื้อนี้ เกมปล้นเฮาว่า ก็สิประมาณนี้เนาะ เกมปล้น ก็สิลองเบิ่งเนาะว่าสิปล้นไผได้แหน่ มาเบิ่งนำกันเนาะครับว่ามันเล่นจั่งใด เพราะว่าผมกำลังโหลดมา ไปเบิ่งขั้นตอนแรก เขาสิให้หมุน เอาหมุนก่อน <coughs> นี่เด้อครับ อันนี้ก็ได้เงินเนาะ อันนี้นะคือเงิน มันสิมีว่า ตัวนี้เป็นเงิน เป็นเหรียญนะ มันเป็นเหรียญ ตัวนี้เป็น น่าเป็นไลท์ป้องกันอิหยังสักอย่าง อันนี้ก็สิเป็นเงิน อันนี้ก็เป็นรูปหมูบ่ หมูสีทองนี่โจมตีเนาะ แล้วตัวนี้อิหยัง อิหยัง สายกันติ สายกัน อันนี้ก็ตัวเป็นหนูนี่ปล้นเนาะ อันตัวเป็นขวดเขียวๆ อันนี้เนาะครับ มันสิเป็นเพิ่มให้เฮาลุ้นได้อีกเนาะ ก็เป็นลุ้นแบบนี้แหละนี่ เบิ่งๆ นี่เฮาได้เงินนี่ เบิ่งๆ ผมก็เล่นบ่เป็นดอก มาเบิ่งซอยกันเนาะว่ามันเล่นแนวใด เอ้ย อุ้ย <coughs> ลุ้นๆ เพราะว่าอยากไปปล้นเนาะ ลุ้นนำกันก่อน ป้องกัน มันเต็ม นี่เฮาก็ไล่ไปเลยเนาะ จักมันเล่นแนวใดเนาะครับผม คนที่ฮู้จักก็ซอยมาเม้นบอกให้เด้อครับ ปล้นน่ะเป็นหยัง ปล้นน่ะเป็นหยัง บ่อยากได้เงินเลยแหม โจมตี <coughs> อันนี้ก็สิเป็นโจมตีเนาะครับ เพราะว่า นี่เป็นโจมตี เฮาก็สิโจมตีเลย เฮาได้มา 300,000 เฮาโจมตีเนาะ โจมตีก็ได้เงินเนาะ 300,000 เฮาได้เงิน 300,000 เนาะ โจมตี โจมตีอีกนะ เอ้ย เดี๋ยวนี้ผมมีประมาณ 2 ล้าน 7 เนาะ 2 ล้าน 8 เฮาก็เอาเงินนี่แหละเนาะ 2 ล้าน 7 2 ล้าน 8 2 ล้าน 8 เฮาได้เพิ่มอีก 10 เนาะ ก็สิได้ลุ้นไปอีกเรื่อยๆ เนาะ <coughs> อันนี้ก็เล่นบ่ทันเป็นเนาะครับผม ก็สิเล่นไปเรื่อย รับเหรียญ ปิ๊ง รับเหรียญ ปล้นเป็นหยัง ใส่ โอ้ ได้แต่เงิน บ่อยากได้เลย อยากไปปล้นนะ เตรียมไปปล้นหยังบ่มีปล้นวะ อยากได้เงินเนาะ โอ้ย เฮ้ย ปล้น นี่นะครับ ได้ปล้นแล้ว เฮามาปล้น เฮาสิปล้นจุดใด เมืองใดสิเป็นตารวย เมืองนี้น่าสิบ่เป็นตารวย เพราะมันซ้อนกัน เมืองหน้าก็ได้นะ นี่ เมืองนี้แหละ เอ้ย ตัวนี้น่าสิหลาย อู้ย อันนี้แหละ นี่แหละ หวัง โป๊ะ โป๊ะแตกแล้วเนาะครับผม โป๊ะแตกเลยตัวนี้ นี่ นี่ กูเจ้าของเป็นเศรษฐีเถาะ เจ้าของสิเจอเขาอยู่เด้อ <laughs> เจ้าของสิเจอเขาอยู่ดอก
อย่าไปเฮ็ดของเขาเด้อ
เจ้าของ 900,000 เนาะ เจ้าของมี 900,000 นะ
นี่ของเขา
อุ้ย 4 ล้านพู้นเด้ นี่นะครับผม เล่นกันประมาณนี้แหละ ได้แต่เงินนะ เจ้าของได้ 4 ล้านก็จะเอา 4 ล้านกันแล้ววะ เอา 4 ล้านเด้อ อ๋อ สิเบิดเลยเด้นี่ หมานแน่ติ หมานแน่ติ โจมตีอีกจักเมืองแหน่ ขออีกจักเมืองแหน่ ขออีกจักเมืองแหน่
อีหยังเฮ็ดปวดๆ อยู่เนี่ย เฮ้ย
มันสิเบิดเลย
ฮะ
อยู่ไส
เนี่ย วางอยู่น่ะ นี่หยัง
อยู่ไสแม่
นั่นแหม นั่นแหม <laughs> นึกว่าแม่นนั่น อึ่งอ่างน้อย <laughs> ตา
แม่นอีหยัง
เศษอีหยังกัน
โอ้
ยังมีเหรียญ
เออ
มากมายนะ
กล่อง
ใส่ไปบ้างเถอะ
ว่าอึ่งอ่างนี่ซั่นดอก
เพื่อโดนปล้น อ๋อ เขาให้ใส่เหรียญเนาะ เขาก็จะ เขาใส่นี่ ให้เฮ็ดหยังเลย ให้สร้างติ ให้สร้าง ให้ใส่ภูเขาก่อนเนาะ ใส่ภูเขา อันนี้ใส่ภูเขา
จะส่งหัวฟู
เอ้า เอ้ย สุดยอดเลยวะ
ยังไง
เบิ่งเขาต่อเจ้าของเลย
อืม
เมืองต่างกลาง ไผมาโจมตีเมืองกูดิ้นรถ โคตรงามเลยเมืองไผวะ เกาะมังกรชื่อ
ข้าวหอได้5.7 ล้าน
น่าจะของไปโจมตีเขาจ้ะ นี่นะในเกาะ โอ้แปลว่าเขาให้ใส่อัพมาเต็มเลยดิ
หืม
อันนี้ก็จะเป็นประมาณร้านค้าเนาะครับผม อันนี้เสียเงินวะ เฮา สายฟรีเฮาบ่มีเสียเงิน นี่เฮาใส่ใหม่เนาะเฮาก็บ่เสียเงินแล้วเฮา สายฟรี สายฟรีเข้าใจกันนะครับ ปลดล็อก ในเกาะที่6อ๋อ
จะได้อะไรวะ
มาเบิ่งของฟรีนะครับผมว่ามันสิได้หยัง ฟรี ของฟรีมันก็ต้องได้ แบบว่า ได้กดข้ามโฆษณาเขาเจ้าเนาะ เราก็ต้องท่าโฆษณาให้มันจบก่อน เมืองไผเนาะ อย่าว่าเมืองเขาเด้อคั่นนะ
อืม
เพื่อนน่าจะของขึ้นหลายแต่เช้า โอ้ยหน่อยเดียว
สิเบิดเลย
มันสิอยากได้เหรียญดิ
อืมจะติงแล้ว โอ้ยเหลือทอง คนเหลือสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
โอ้ เมืองใหญ่ละเด้อ เมืองใหญ่ละเด้อ นี่ เมืองที่สมบูรณ์
อ
นี
ื
่
ม
<coughs> เปิดเกาะใหม่ นี่ให้ใส่เปิดเกาะใหม่เนาะ เอามันคือเข้ามาพี่
เจ้าของแชร์ว่าส่ง
โอ้
แต่
เปิดกล้องอีก นี่รับอีก
เจ้าของได้ก็ดีคิดเถื่อ
เอาเดี๋ยวไปเอาเกาะใหม่อีก เขาให้สร้างเกาะใหม่อีกติ
เออ อ๋อเจ้าของคือได้เกาะไปนั้น เบิ่งเกาะอีไสวะ บ่
จาก อันนี้ก็เป็นอันใหม่เนาะครับผม อันสิประมาณนี้แหละ ฮะ มื้อนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะ